สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับจาเช่นเดิมค่ะ กับวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกค่ะ วันนี้ทำง่ายๆนะคะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยค่ะ น่ารักนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรค่ะ ไม้บรรทัด แหนบ ตังเหรียญนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ริบบิ้นค่ะ ตัวนี้เราใช้นะคะ ตาละคังเนื้อทราย เราใช้เบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนะลักษณะนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการทำค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะ พับด้านใดด้านหนึ่งลงมาค่ะ อยู่ที่ เก้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ เส้นที่หนึ่งนำขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว จับตรงรอยพับนะคะ นำเส้นที่สองขึ้นมาค่ะ คล้องเส้นที่หนึ่งไว้นะ เส้นที่สามจับตรงรอยพับเช่นเดิมค่ะ คล้องเส้นที่สองไว้ เส้นที่สี่จับตรงรอยพับค่ะ สอดเข้าเป็นช่องของเส้นที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ในช่องของเส้นที่สี่นี้เราก็จะ รวบ เส้นที่สาม ไม่ใช่ค่ะ เส้นที่สองนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำเหรียญขึ้นมาวางตรงนี้เลยค่ะ ล็อกเหรียญ พับเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ในลายนี้เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนตลอดนะ พับขวาไปซ้าย พับบนไป พับล่างไปบนค่ะ เส้นสุดท้ายซ้ายมือเรานำมาสอดขวามือนะคะ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ บนสอดมาล่าง ขวาสอดไปซ้ายมือนะคะ ล่างสอดไปด้านบนค่ะ ซ้ายสอดไปขวามือนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำกลวยนะคะ ตรงนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ เข้ามาสอดด้านข้างของฐาน เส้นที่สอง เส้นที่สามค่ะ ไม่เข้าใจตรงจุดไหนของวิดีโอนะคะ ก็กดจุด สต็อป นะคะ เข้าทวนดูใหม่ได้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำกลีบนี้ค่ะ ดึงนะคะ สองเส้นนี้ลงมาก่อนค่ะ โค้งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ชายริบบิ้นนะคะ เราจะโค้งขึ้นไปลักษณะนี้ค่ะ เราจะข้ามกลีบนี้มานะ แล้วก็ข้ามกลีบนี้นะ เราจะโค้งปลายริบบิ้นค่ะ เข้ามาสอดที่ใต้ฐานนี้นะ เนี่ยค่ะ ใต้กลีบสีเหลืองนี่นะ ดึงทะแยงไปด้านบนค่ะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นกลับเข้ามาสอดตรงนี้ ใต้ใต้เส้นสีเหลือง ต่อไปเส้นสีเขียวอ่อนนี้นะคะ โค้งกลับมาค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาสอดที่ใต้เส้นสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านเส้นสีเหลืองมานะคะ ต่อไปเส้นสีเหลืองค่ะ โค้งปลายริบบิ้นกลับเข้ามา แล้วเราก็สอดไปที่ใต้ เส้นสีเหลืองนี้นะ ต่อไปเส้นสีเขียวอ่อน โค้งกลับเข้ามาค่ะ สอดเข้าที่ใต้เส้นสีเขียวอ่อนตรงนี้นะ เสร็จทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็มาค่อยๆปรับนะคะกลีบดอกค่ะ ปรับให้ดูเสมอกันค่ะ ดูแล้วให้สวยที่สุดสำหรับสายตาเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาอีกด้านนะคะ สอดเก็บชายริบบิ้นเลย ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ สอดเก็บให้เรียบร้อยเลยค่ะ มันเป็นเศษนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา จะตัดออกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดเศษริบบิ้นออกนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ชมดูคลิปจาให้เกินหกนาทีก่อนนะคะ อย่ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ การที่เราชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ เกินหกนาทีขึ้นไปค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ซับเรา จะไม่ปลิวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ จากก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ